เป็นเขาเรียกเป็นโครงไอ้คูน้ำวิภาวดีใช่ไหม ก็ดีถ้าทำแล้วมันจะดีขึ้นในการระบายน้ำอะไรอย่างเงี้ยจะดีขึ้น ทัศนียภาพสวยขึ้นแต่ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยนะสมมติว่าไม่มีตรงเนี้ย มันก็คนก็จะงงอาจจะแบบเข้ามา ชนต้นไม้ได้หรือตรงนู้นเลยนะตรงนู้นถ้าเกิดไม่มีไอ้ barrier ใช่ไหมน้ำมันเต็มมันก็จะแบบอาจจะลงมาขี้คูได้อะไรเงี้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรอย่างนี้มีอยู่แล้ว
ก็หลังจากนี้ก็จะติดไฟแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้มันมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็ต้องช่วยกันมาดูแล แต่นี่ก็ก็ต้องช่วยกันมันเป็นสองหน่วยงานไงถนนวิภาวดีเป็นของกรมทางหลวงแต่ว่าเราก็ต้องช่วยดูอยู่แล้วต้องช่วยกันนะ ถือว่าเราก็คุยร่วมมือกันตลอดแต่บางคนนึกไม่นึกไม่ถึงว่าน้ำมันจะท่วม มันก็เลยอาจจะแบบไม่ได้ คาดการไว้แต่ตอนนี้นะถ้าเกิดเราดู ตอนแรกไม่มีนะตอนนี้ เออก็ถ้าเกิดมันปกติมันก็อาจจะดูไม่ค่อยน่ากลัวแต่พอน้ำมันท่วมดูไม่ออกอะ แล้วรถเขากู้มาได้ไหม รถเขากู้ได้ไหม ยกขึ้นมา อ้าวอยู่ไหนอะ ลอยน้อง อะไรนะลอยน้อง รอ อ๋อลอยไปครับเขาเข้าเขาเลี้ยวเข้างี้เหรอ
ตอนนี้จะเยียวยาผู้เสียหายยังไงบ้างคะ
เฮ้ยคุณมีประกันไหมก่อสร้างมีประกันป่ะเออก็คุยเรื่องประกันก่อน ก็ให้ผู้รับเหมา
กรมทางหลวงก็จะคุยเรื่องประกันกับทางผู้เสียหาย
ก็ต้องคุยกันเองก่อนมั้ง เดี๋ยวเราอาจจะช่วย ดูให้อ่ะเออแต่ว่ามันก็ ก็ต้องดูว่าผิดพลาดยังไงอะไรเงี้ยนะครับ
ได้ค่ะ
ดีก็ไม่จมน้ำไปนะเนี่ยเออ พอจะเห็นข่าวก็เลยรีบออกมาดูก่อนเลย
เพิ่งเห็นหรือว่าเห็นนานแล้วคะเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นเมื่อกี้ไง
เพิ่งเห็นเมื่อกี้
เออพอดีไปวิ่งเมื่อเช้าไปโคราชมาไง
อ๋อเพิ่งเห็นข่าวก็เลยรีบลงมาดูพื้นที่เลย
เออ ใช่ใช่เดี๋ยวพอดีจะไปศูนย์น้ำท่วมด้วย
อ๋อได้
แล้วจะไปไล่ดูไอ้การเตรียมการต่างๆครับ รถตกไปไหนในคูไงเมื่อวานเออ
แล้วหลังจากนี้จะมีมาตรการป้องกันยังไงบ้างคะ
จริงแล้วถนนนี้เป็นถนนกรมทางหลวงนะอันนี้เป็นงานก่อสร้างกรมทางหลวงแต่ว่าเราเองก็ปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องช่วยกันดูแลก็เดี๋ยวผมมาไล่ว่า คือเวลาแห้งๆอะมันดูโอเค เวลาน้ำมาเนี่ย มัน ช่วงนั้นน้ำมันล้นในคูพอดีอ่ะตอนนี้เรามาปรับคูข้างวิภาวดีอยู่ต้องดูสองฝั่งเลยนะ ฝั่งนู้นก็เมื่อวานพอมาก็น้ำเต็มเลย ก็ต้องจินตนาการว่าถ้าน้ำมันเต็มแล้วคนจะไปยังไงอ่ะ ถูกป่ะแล้วก็บางทีอาจจะต้องมี ไฟแสงสว่างอะไรด้วยเนาะ ให้เป็นแนววิ่งอ่ะให้ไปถูกทาง
อืม เออ หมายถึงว่าหลังจากนี้ก็จะเพิ่มไฟเพิ่มแสงสว่าง แล้วก็เพิ่มจุดที่มองให้เห็นง่ายกว่านี้ใช่ไหมคะ
แต่เราก็ ก็ต้องเพิ่มความปลอดภัยแล้วกัน
เพิ่มความ
จะเป็นแสงสว่างหรือจะเป็น barrier อะไรก็